Maono Au-A ศูนย์ สาม นะคะ Condenser Podcasting Microphone Kit ค่ะ เมื่อเราเปิดกล่องไมโครโฟนออกมานะคะ เราจะเห็น manual ค่ะ ตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะดูรายละเอียดอุปกรณ์ต่างๆได้นะคะ ใน manual นี้ และที่เห็นชิ้นต่อไปนั่นนะคะ ที่มีโลโก้ตัว M นะคะ โลโก้ Maono นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือ Pop Filter ค่ะ ไว้สำหรับป้องกันการกระแทกของเสียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงพูดหรือว่าเสียงร้องเพลงก็ตามนะคะ อุปกรณ์ชิ้นนี้ก็จะช่วยซับเสียงไว้ได้ค่ะ ส่วนตัว body นะคะ ซึ่งเป็นก้านนั้นก็ดูแข็งแรงค่ะ แข็งแรงมากนะคะ แล้วก็จะมีปลายตรงปลายจะมีตัวยึดนะคะสำหรับยึดติดกับขา arm ค่ะ ส่วนชิ้นต่อไปนี่นะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆฟองน้ำค่ะ จะนิ่มๆนะคะ อันนี้จะเอาไว้สำหรับครอบตรงหัวไมโครโฟนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะบังลมค่ะ เรียกว่า windshield นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูด้านล่างกันนะคะ เราชิ้นนี้ออกก่อนนะคะ แล้วเมื่อเราเปิดด้านล่างขึ้นมานะคะ เราก็จะเห็นอุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ จะเห็นตัวสายนะคะ จะมีสายรัดค่ะ อันนี้นะคะเราจะเอาไว้รัดสายเคเบิลเวลาที่เราติดตั้งลงไปแล้วนะคะ เพื่อที่จะได้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ สายจะไม่เกะกะนั่นเองเนาะ เสร็จแล้วเราก็มาดูตัวนี้กันนะคะ สำหรับชิ้นต่อไปนะคะ เราจะเรียกว่า shock mount ค่ะ ชิ้นนี้นะคะจะมีลักษณะกลมๆค่ะ เอาไว้สำหรับเสียบไมโครโฟนลงไปค่ะ จะมีรูสำหรับหมุนน็อตด้วยนะคะ แล้วก็จะมีก้านด้านบนค่ะ ตัวก้านด้านบนนะคะ เวลาที่เราจะเสียบไมโครโฟนลงไปเนี่ย เราก็จะบีบก้านตรงนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเสียบไมโครโฟนลงไปได้ค่ะนะคะ แล้วด้านในนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนฟองน้ำเหมือนกันค่ะ นิ่มๆค่ะข้างในนะคะ เป็นนิ่มๆเลยค่ะ แล้วก็เสียบไมโครโฟนลงไปตรงนี้ได้เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมบีบตรงก้านนี้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เป็นก้านนะ เนี่ยที่อเล็กบีบให้ดูนะคะ ตรงนี้เป็นก้าน พอเราบีบเสร็จเราก็เอาไมโครโฟนนะคะ เสียบลงไปค่ะ แล้วก็ค่อยต่อสายนะคะ สายเคเบิลทีหนึ่งค่ะ และชิ้นนี้นะคะก็จะเรียกว่า Desk Table หรือว่าตัว clamp สำหรับหนีบกับโต๊ะนะคะ เวลาที่เราจะติดตั้งขา arm ค่ะเนี่ยนะก็แข็งแรงค่ะนะ แข็งแรงวัสดุทนทานเลยนะคะ ดูเหมือนจะไม่ใช่พลาสติกค่ะ นะ แล้วก็ตรงเนี้ยเราจะหมุนนะคะ เนี่ยเป็นรูปการเวลาหนีบไปแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ หนีบกับโต๊ะด้านล่างนะคะ เนี่ยแล้วเราก็หมุนนะคะ หมุนเพื่อให้มันแน่นขึ้นได้ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นตัวสำหรับที่เราจะเสียบตัวขา arm ค่ะนะ ขา arm ที่อยู่ยาวๆนั่นนะคะ เห็นไหมเนี่ยตัวนี้นะ นั่นแหละค่ะ หรือว่าเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า boom arm นั่นเองค่ะนะ ตัวนี้นะที่อเล็กหยิบขึ้นมาค่ะ เห็นไหมคะ มันจะมีสปริงค่ะ เราก็สามารถที่จะ ยืดขยายเข้าออกได้นะคะ แล้วก็หมุนเข้าไปได้ตามทิศทางที่เราต้องการนะคะ เท่าที่จับดูนะคะ วัสดุชิ้นนี้ก็ดูแข็งแรงดีค่ะ แล้วก็มีน้ำหนักเล็กน้อยค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็จะมีตัวน็อตต่างๆนะคะ ให้เราหมุนเวลาเชื่อมต่อ แล้วเราก็มาลองดูตรงหัวน็อตกันนะคะ ก็ดูแข็งแรงดีค่ะสำหรับชิ้นนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูตรงสายเชื่อมต่อกันนะคะ สายเคเบิล ตรงสายนี้นะคะ เราจะใช้เสียบเข้ากับตัวไมโครโฟนค่ะ ด้านล่างนะคะ จะมีช่องให้เราเสียบค่ะ ซึ่งสายนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าจะยาวถึง สอง เมตรหรือเปล่านะคะ แต่เท่าที่เห็นก็ค่อนข้างยาวเหมือนกันนะคะ ปลายสายด้านหนึ่งนะคะ จะเป็นสายแจ็ค สามจุดห้า ค่ะ ซึ่งมี สอง ขีดนะคะ หรือว่า ที อาร์ เอส นั่นเอง ส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะเรียกว่า เอ็กซ์ แอล อาร์ ค่ะ เป็นสายเชื่อมต่อที่เราต่อเข้าไปตรงไมโครโฟนนั่นเองนะคะ ส่วนสายเส้นนี้นะคะ จะเป็นสายแปลงสัญญาณค่ะ หรือว่าสาย Y นั่นเองนะคะ จะมีแจ็คซึ่งเป็นสีเขียวแล้วก็สีชมพูนะคะ อันนี้เราสามารถที่จะเสียบหูฟังแล้วก็เสียบไมโครโฟนได้ค่ะ ส่วนแจ็คตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น สาม ขีดค่ะ สามารถเสียบเข้ากับโทรศัพท์ได้เลยค่ะ ซึ่งบางครั้งนะคะตัวแจ็คสามขีดนี่นะคะ เราก็อาจจะเรียกว่าสาย ที อาร์ อาร์ เอส นั่นเองค่ะ สำหรับการใช้งานนะคะ ก็เชื่อมต่อกับสายเคเบิลนะคะ ที่เขามีมาให้ และอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือไมโครโฟนของเรานั่นเองค่ะ ไมโครโฟน Maono AU-A03 นะคะ ตัวนี้นะคะ แพ็กเกจมาอย่างดีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันค่ะ
นี่นะคะ
มีน้ำหนักพอสมควรค่ะ น่าจะเป็นเหล็กนะคะ แล้วก็แข็งแรงค่ะ ตัว body นะคะ
ด้านนี้นะคะคือด้านที่รับเสียงค่ะ มีสัญลักษณ์ของ Maono นั่นเองนะคะ
ด้านในของตะข่ายนี่นะคะ ซึ่งดูเหมือนเป็นตะข่ายเหล็กเนี่ยแหละค่ะ ข้างในจะเป็นแผ่นไดอะแฟรมนะคะสำหรับรับสัญญาณเสียงนั่นเองค่ะ และเวลาที่เราพูดในไมโครโฟนเนี่ยนะคะ เราต้องหันโลโก้เนี่ยนะคะ เข้ามาหาด้านที่เราพูดค่ะ ที่เรานั่งอยู่นะคะ เพราะถ้าเราหันไปด้านหลังเนี่ยนะคะ เราพูดจากด้านหลังก็จะไม่ได้ยินเสียงนะคะเนี่ย ถ้าเราหันมาด้านหลังอย่างนี้นะ เสียงจะไม่เข้าด้านหลัง หรืออาจจะได้ยินเพียงเล็กน้อยเบาๆเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่า เขาเป็นไมโครโฟนที่ค่อนข้างจะ sensitive นะคะ แล้วก็ด้วยการรับสัญญาณเสียงในรูปแบบของ Polar Pattern แบบ cardioid นั่นเองค่ะ ก็คือรับสัญญาณเสียงได้ชัดเจนที่สุดนะคะ เมื่ออยู่ด้านหน้านะคะ เมื่อสัญญาณเสียงมาจากด้านหน้า ตามองศาที่เขาได้กำหนดมานั่นเองค่ะ